สวัสดีค่ะเพื่อนชาวเพจเทคนิคขายดีนะคะ แล้วก็บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายนะนะคะ วันนี้นะจะมาให้เทคนิคนะคะว่าสิ่งที่สำคัญนะคะ ก่อนที่เราจะขายของได้อะคืออะไรรู้ไหม นะคะ เทคนิคที่สำคัญแหละก่อนที่เราจะขายของได้นะคะ นั่นก็คือ เราต้องขายของนั้นให้กับตัวเองได้ก่อนนะ ขายของให้กับตัวเองหมายความว่าไงอะเราต้องชอบ เราต้องรู้สึกซื้อสินค้านั้นอะคุณคือบอกให้เลยนะเซลล์ที่ไม่เก่งอะเซลล์ที่ขายของไม่ค่อยได้อะคือลึกๆอะเขาไม่เชื่อว่าสินค้านั้นดี เช่นเครื่องกรองน้ำอะสมมติให้ขายเครื่องกรองน้ำเป็นหมื่นเงี้ยค่ะเขารู้สึกขับแพง ทั้งที่ยังไม่ได้ไปรู้เลยว่าเฮ้ยมันเป็น อาร์ โอ ไหมมันเป็นการอนุภาคเล็กไหมมันกินแล้วมันดูดซึมดีไหมมันมีคุณสมบัติยังไง ถ้ามันขายเป็นหมื่นได้มันต้องมีอะไรที่ดี ก่อนอื่นคุณต้องซื้อก่อน คุณต้องซื้อเองอะซื้อหมายถึงซื้อไอเดีย ถามว่าอะ อย่างอย่างคนขับรถเบนซ์เซลล์ขายรถเบนซ์นะคะต้องขับเบนซ์ไหมอะ มันแพงอะถูกไหมแต่เขาต้องเชื่อก่อนว่าเฮ้ยมันดี ไม่ใช่ว่าเราเป็นเซลล์ขายเบนซ์แต่ลึกๆกูชอบ บี เอ็ม นะชอบปอร์เช่ว่ะไม่ค่อยชอบเบนซ์หรอกมันแก่อย่างเงี้ยถ้าคุณเป็นเซลล์แบบนี้ลึกๆคุณมี mindset แบบนี้ตัวคุณเองยังไม่ซื้อไอเดียสินค้าของคุณเลยอะแล้วคุณจะขายของได้ยังไงถูกไหมคะนะเพราะฉะนั้นคุณต้องรักและชอบสินค้านั้นก่อน คุณถึงจะเออเราถึงจะ express ออกไปอะขายออกไปให้กับคนอื่นได้ว่าเรารู้สึกว่ามันดีใช่ปะยกตัวอย่างเช่นอย่างลูกศิษย์ที่ขจีเนี่ยค่ะขายยาสีฟันอ่าขายยาสีฟัน ซึ่งแพงนะแพงกว่าท้องตลาดเลยแล้วเป็นแบรนด์ใหม่ วิธีการเขาทำยังไงรู้ป่ะมันมีสามสูตรใช่ไหมคะเขาก็เริ่มแปรงเลย วันแรกวันที่หนึ่งแปรงสูตรนี้ วันที่สองแปรงอีกสูตรหนึ่งวันที่สามแปรงอีกสูตรหนึ่งแล้วก็ลอง เอาความรู้สึกอะว่าชอบสูตรไหนมากที่สุดอ่ะเขาชอบสูตรสีเขียวกลิ่นมิ้นท์อ่ะช่วยในเรื่องฟันขาวนั่นนี่นู่น พอแปรงแล้วเออเขาไม่เสียวฟันเนี้ยพอเวลาขายอะค่ะมันจะมีความมั่นใจในการขาย ก็กลายเป็นว่าสูตรสีเขียวเป็นสูตรที่เขาขายดีที่สุด อย่างนี้เป็นต้นทั้งที่จริงแพงที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ เพราะมันจะมีความมั่นใจในการพูดไงนะ เพราะฉะนั้นเทคนิคสำคัญนะคะในการจะขายของได้นะ ก็คือคุณต้องซื้อสินค้านั้นก่อน คุณต้องรู้สึกว่ามันดี ถ้าตัวคุณไม่ดีรู้สึกว่าไม่ดีขายก็ขายไม่ได้ค่ะ คุณจะไปเอา สิบห้า ล้านเทคนิคก็มันไม่ช่วยหรอกนะคะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะที่อยู่ในคอร์ส Master Sale นะคะนะหลายๆคนมาเรียนแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ขายประกันเซลล์ขายตรงอะไรเงี้ยมาลองเอาเทคนิคไปใช้นะคะ แล้วก็ work นะ อันนี้เป็นแค่เสี้ยวหนึ่งเท่านั้นเองเป็นเป็นเหมือน mindset ในจิตใต้สำนึกนะ ว่าเราควรที่จะมีชุดความคิดยังไงเวลาที่เราจะขายของนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนคอร์ส Master Sale นะ หรือเอาเทคนิคอื่นๆ เพิ่มเติมที่อยู่ในคลาสนี้ไปใช้อะซึ่งบอกเลยว่า work มากโคตร work นะคะ แล้วก็ปรึกษาส่วนตัวได้ด้วยนะคะ ก็สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ add ไลน์ขจีหนึ่งแปดห้านะคะ มี at ข้างหน้านะคะหรือว่า ทัก inbox มาได้ในเพจนี้นะคะ หรือว่าจะพิมพ์ข้อความมาก็ได้ เดี๋ยวก็จะมีแอดมินทักแล้วก็ตอบกลับนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ